จากเธอที่รู้ใจ
อ้อมกอด รอ คอย
พวก
เจอกับ
มามา มามา
รอ
สิคะ
คอยจนพ้นทาง
นะครับ
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
ไม่ว่างเล่นเกมอยู่
เอ้ยทุกคนเล่นตาม
แพ้ปะเนี่ยมันมี2ดาว2ตัวแล้วอะ ไวจังครับ เอ้ยไหว เอ้ย
เอ้ยปล่อยไป
เอ้ยไหว
เออกูแพ้ละ
เซนจี้คุณไม่โอเคครับสู้ผมไม่ได้หรอก เกมนี้ไม่เน้นของครับเน้นวิน มาดูซิจะ work ไหม <laughs> โอ้ชิวอะครับ คอมกบฏตบไม่ยั้งไอยาฮูจุ๊บกู้เบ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 บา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  ชิวครับบอกเลยว่าชิวนะครับ
โดนกดยับยับเลยคอมกูคอมกบฏ
อ้าวเจอคอมกบฏอีกแล้ว
เอาอะไรดีวะ
เบื่อจังเลยครับ
เอาเวทหรือน้ำก็ได้
โอ้หยดน้ำไม่ซัน
มันมีชิ้นเดียวเพื่อนต้องแบ่งๆกัน
วายยูเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
มันมีชิ้นเดียวต้องแบ่งๆกัน
และยังคิดถึง
ไม่มีน้ำใจเลยอะ ที่หนึ่งเหรอเจอกู
ใช่ครับ ผมมาที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ
มันต้องให้อะไรวะ
และยังคิดถึง ขึ้นแล้วผมจะขึ้นให้สุดเลยฮะน่าจะลงยากครับ
โยโย่
ไอ้ยะ เจอคอมที่เหมือนจะเหมือนแต่ก็ไม่เหมือน โอ้โห โดดพร้อมกันโคตรเท่ ในคืนที่ฝนโปรย
บิ๊กแข้งดึงตอนที่ไอ้นี่เว้ย ชื่อตัวอะไรนะดาเลียกำลังโดด
<laughs>
ดูดีชิบหาย
เฮ้ยชนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้ยไม่ชนะอ๋อ
ชนะดิเหี้ยกูไข
<laughs> เอ้ยยะ
อื่นที่พ้นโปรยเรา
โอเค
ตรงหนาวเธอ
ลุยยาวๆครับอย่างเงี้ยคุยกันง่าย
รู้ไหม
ฉันหนาว
ฉันหนาวจนแทบขาดใจ
ฉันถูกงูรัด
รอคอยเธอกลับมาหา
มหา
ขอจงจะลอยพ้นยาก
เฮ้ยมันมีตัวม่วงแล้วเหรอ
ม่วงอะไรวะ
4 บาทอะ
โคตรไวเลยนะ
เออ ใครจะไปสู้อะครับเฮ้ย ถึงว่าที่หนึ่งเหรอครับที่หนึ่งเหรอครับเจ๋งนักเหรอครับเจ๋งนักเหรอครับ เจอกันหน่อยผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
เอาดึงโอเค
เรามาลุ้นของกันดีกว่า
กูยังไม่ได้
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
กูได้แล้วเว้ย
ชิ้นแรกมาแล้วโอเคโอเค
ไอ้สัตว์ไม่อยากได้อะ
โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่
เวทมาสวย ไป
หยด
ทางหัวใจ
ตรงนี้ที่หัวใจ
ไม่ มี
กล้าหน่อยไหมไม่หยดที่ใจฉันดู
โอ้โหเก่าแล้วเราอะ
<laughs> นี่เอาว่ะมาแล้ว มันต้องอย่างนี้สิครับมันต้องเล่นอย่างนี้สิครับผมจะออกอะไรดีครับเอาไปเลยนะครับตัวไหนดีวะครับ มับ
เอ้ยมีโลกว่ะ
ไม่รู้ว่าจะให้ตัวไหนดีเลยไม่ใส่
สู้เขาพ่อนุ่ม
เฮ้ย
สู้เขาอ่ะ สู้เขาอ่ะ ไอ้ เดือดจัด
<laughs>
เป็นไงล่ะ เอาไอ้
เอ้ย โอ้โหดาเลียส
เอดีเหรอ
ดาเลียสไม่มีดาวดาเลียส1 ดาวเกินไปอะครับเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีผมเอาไงดีครับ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 นี่
เหมือน recording ว่ะ
<laughs>
ดินเนอร์มาใส่สตรีมสตรีมก็เงี้ย
ฮะ
สตรีมก็เงี้ย
อะไรนะ
สาย stream ก็เงี้ยแหละ มันหรือยูทูบเบอร์วะ
<laughs> ทำไมยูพูดไม่รู้เรื่องอะครับ
กูพูดไม่รู้เรื่องอ่ะสตรีมก็เงี้ยสตรีมก็เงี้ยสตรีมก็เงี้ย
ฮะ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 
กูพูดไม่รู้เรื่องอ่ะลิ้นเปี้ย
เออ อ้าวก็มาดิครับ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 
โอ้ เฮ้ยสัตว์เลย
เฉยๆอะครับ
เจอกูได้
เออ มีเจ๋งกว่านี้ป่ะครับ
มึงดังเก่งเหรอ
ไอ้ยะไอ้ยะดูของผมด้วยไอ้ยะโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยเบิร์ดไอ้สัตว์ ตันไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์ ตัวมึงเนี่ย
โดดรัวรัวโดดรัวรัว
ตัวเด็ก
คอมที่เราจะเล่นนะไม่โผล่เลยทำไงอะ
เราเปลี่ยนคอมมา
<laughs> ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับคุณพูดมาได้มีพยานล่ะครับอ๋อเนี่ยมันแย่งกันเล่นเยอะแยะเลยโอ้ยโชว์สิสแลมอู้
เออ
คือคอมสตาร์การเดียนนะต้นเกมโหดมาก เอ้ย
โอ้มีตัวอะไรให้กูเล่นบ้างเนี่ยไม่มีเลยทั้งกูขอเอาน้ำแล้วกันนะเพื่อน
เอ้ย เอ้ยเอาไงดีเอาไงดี แต่เราผสมของมาอย่างนี้เราต้องลุยคอมเดิมว่ะ
น้ำหรือเวทดีวะ
เฮ้ยทอง ถึงต้องถึง โอ้ เอ้ย ใจเย็นแล้วทองไปอยู่ฝั่งนู้นเอ้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่นี่เลย
<laughs> น้ำตาไหล โชคไม่เข้าข้างเอาซะเลยครับของเรามาขนาดนี้แล้วเราต้องคอมเดิมให้ได้เว้ยยังไงก็ต้องคอมเดิมของขนาดนี้แล้วลุยต่อ
เออกูเล่นต่อดีวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องทำ
โอเค โอเคอยู่ ขายทิ้งไป ผมแค่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับสิ่งที่เป็นข่าวคือนิทานนะครับคุณพูดมาได้มีพยานล่ะครับคุณรีบเวล6กันจังอะครับ
โอ้โหยับ
ยับไม่ต่างกัน ตัวมานิดหน่อยโอเค
โอ้ยมาโอ้ย
ต้องขึ้นเวล6อะไม่งั้นไม่ไหวงั้นเก็บตังค์ก่อน
ผมไม่มีตัวแบก
เราจะเรียกว่าตัวแบกก็ไม่ได้เรียกได้ไม่เต็มปากเหมือนผสมของรออีกตัวหนึ่งอะเศร้าใจ ไอ้ยะ
เอาแล้วกูได้ของทองอ่ะ
ของมาวะ ของมาวะของมาวะ ลุยต่อดีครับ ไม่โผล่เลยสักตัวครับโผล่มาจนได้ครับเฮ้ยมีคนไปเวล7แล้วว่ะคุณรีบอะครับ
กูยังหกอยู่เลยเอ้ยได้อยู่คอมกูเทือน
เอ้ยชิวอะ แต่ตังค์ไม่ค่อยได้เลย โอเคเอามาก่อนเอาตัวไหนออกอะที่ตัวให้เอาออกเลือกออกดีวะตังค์ไม่ต้องเก็บแล้วหมดเวลาเก็บตังค์แล้วลุยยาวๆ
เหี้ยได้โคอ่ะไม่ได้ใช้เอามาก่อนได้โคแต่กูไม่ได้ใช้เอามาก่อน
ฮะ เอ็กโคเลยเหรอ
เออ
ดวงดีจังเอา
กูเวล 7แล้วไง
เวล7อ๋อ
ก็1%อ่ะ กูหมุนดีได้เลยดูดีมาก
เอ้ยเมื่อกี้เราขายตัวอะไรไปวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยจริงกูเสียดายว่ะคือถ้าจริงแม่งแบบ
เอ้ย เฮ้ย
เวล2นะชนะแล้ว
โอ้โห เจอ disarm อ่ะเจอ disarm ของคาซาดินก็มาดิครับ
อืม เย้
มาให้หน่อยได้ไหมอ่ะถามจริงโอ้ เศร้าใจ
เอาจริงโดนดึง
เรียบร้อยพูดได้คำเดียวว่าเกม เอ้ยอะไรดีครับ อะไรดีครับ
เอาไม่ถูกเหรอ
นั่นน่ะดิเอาไอโคมาเล่นๆก่อนแล้วกันครับมับเขาให้
กูโดนแย่งจริง
เป็นแซกซึม4ก่อนดีไหมวะไม่ดีไม่ดี ขายตัวนี้ทิ้งมับมับเข้าไป ถึงเวลาที่เราต้องขายตัวไม่จำเป็นทิ้งแล้วอะต้องเล่นคอมตัวเองละอุ้ยโหดทำเป็นเล่นไป หืดขึ้นคอแล้วครับตอนนี้หืดขึ้นคอแล้วครับ ทิ้งให้หมดจังหวะนี้ต้องใส่4แล้ว มันอยู่ไม่ได้
เหี้ยคือแบบจริงไม่มาเลย จริงมาจ้า
จริงนะจ๊ะคนดีของฉันจะวันไหนก็จริงเพียงเธอ
ไม่มาจ้า เอาไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว แล้วกูเอาโซน่าไว้ข้างๆ ไอ้เบิร์ดเด็กมึงมันอ่ะ
ไม่น่าใช่มั้ง
กูโดนหลอยหลังตายหมดเลย
<laughs>
โหยังเจ็บอ่ะ
เจ็บนี้รสพริกขี้หนูเฮ้ย
ของดี
ตานี้ชิวๆเว้ย ชิวเว้ย มันจะเป็นนักทำลายได้ไหมเนี่ย หงุดหงิดจังเลย
จริงๆกูต้องไปแปดแต่กูยังไม่แปด
<laughs> มา ลุยกันต่อ ไอ้ยะ มาจนได้ครับพี่ขา เอาตัวไหนก่อนดีวะ นี่ โอเค
โอ้โหเจอสายเวทเนี่ยสู้ไม่ได้
เอาวะ สู้เขา ลุยต่อ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ตีถูกตัวด้วย ไม่ตาย
เจ็บวะโอ้เจ็บเจ็บตาหน้ากูแพ้แล้ว
ทำเป็นเล่นไปเลือดเหลือ7
แพ้เออกูจะกลายเป็นคนสุดท้ายแล้วควรทำไงดีหาตัวแล้วกัน
<laughs> ขึ้น8ไม่ได้ อย่างเศร้า โอเค ลงไป1ตัว ทีนี้แหละ work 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 มาแล้ว มาแล้ว
จริงไม่มาเลย
โอ้โห คุณเอาทองไปใช้ไม่เกิดประโยชน์เลยอะ เอามาให้ผมนี่มา ตะหลิวทอง ไอ้ยะ โอเค เอาเรื่อง
แพ้แล้ว
จริงปะน่ะ
เออจริงไม่มา
<laughs> ไม่เศร้านะ ไม่เศร้านะ เฮ้ย ตัวเนี้ยมันโกงเกินอะ เอาจริงฟินเฉาอะโกงเกิน
อืม
โกงมาก
เลือกสามแบบเถื่อนชิบหาย โอ้โหยิ่งใส่อันนี้โคตรโหด
เออ
ไททัน
คนเดียวก็เอาอยู่แล้วอะ
หรือกูไม่ได้เล่นนานวะทำไมแม่งตายไวจัง
เฮ้ย เกี่ยวอะ
ใครใช้จริงวะเนี่ยกูรู้นะ
ใจเย็นใจร่มๆ
โอ้โห แจ้งใช้กันกี่ตัวสองตัวละ ยังสี่ตัวไม่แปลกที่แม่งจะไม่เจอ
โอ้ย เอาเรื่อง โชว์เขาหน่อยดิลูกพ่อ เออ อย่าให้ใครสระผมได้ทำงานนะ ยิงทีนี่หน้าสั่นอะ
เก่งเด้อ เก่งจริงๆเพื่อนกู
<laughs> ธรรมดาที่ไหนครับ แต่ไม่รู้จะเอาอะไรดีครับ ความจริงชาโคออกอันนี้ก็โกงดีเหมือนกันนะครับ เอามาแล้วกัน เป็นของชิ้นเดียวที่ใส่ได้ในคอมแล้วอะ <laughs> ไม่หยิบก็ไม่รู้จะหยิบอันไหนแล้ว ก็มาดิครับ ใส่ให้ชาโคเลย โหด โหดปะล่ำปะเหลือ โหดจนต้องร้องขอชีวิต ด้วยอยู่ถึงอันดับเท่าไหร่
สามอ่ะ
นี่ คุณประเมินผมสูงเกินไปแล้ว
อืม ตายตัวแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันโจรสลัดสี่อ่ะ
มันเวลห้าปะ โอ้แม่งได้เทมด้วยว่ะได้
โจร ใช่โจรสลัดสี่
น้ำเห็นปะ เห็นปะมันได้น้ำด้วย
เออ
ดูดีใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรกันแล
จบแล้วไอ้เหี้ยเบิร์ด้
ว ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
ไม่น่าถามแล้วล่ะ น่าจะต่อจากกูแล้วล่ะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป
หลังๆรู้สึกว่ามันจะโดน ตัวใหญ่ตีน่าจะเจ็บมั้ง
อ๋อ
เจ็บ damage มันก็ โดนตัวเล็กตัวน้อยน่าจะไม่รอด
ขายทิ้งซะเลย คุณพูดอย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้เลย
ใครตัวอะไรวะ
อ้าวนี่ลงไปใหม่ เดี๋ยวปั้น3ดาวก่อน ไม่ไหวว่า
เอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหตัวหลังแม่งอย่างแรงไอ้สัตว์
ไอ้สับ
จริงๆตัวล้วงมึงต้องมีนะเว้ยไม่แกมึงไม่เอาตัวล้วงมาวะ
ทำไมไม่มีตัวล้วงล้วงหมดแล้ว
เอ้าชาโคงอะ
ก็ลงไปแล้วนะฮะ
เหรอ
เออ
เอาวะชนะวะ โอ้โหไอ้เหี้ยโดนเลย
เฉยๆอะครับ มีมากกว่านี้ไหมอะขอมากกว่านี้ได้ไหมครับ เฮ้ย ใครสะจะ3แล้ว
item ดีนะเว้ย วางให้ตัวหลังนี่คือแบบตีรัวๆมึงก็วางติดกัน
ฮะ
item ใหม่อะมึงยัดให้เคียวเลย ว่าน่าจะเหมาะ
อ๋อ โอเค โอเค
เฮ้ยให้เคียวเลยนี่ก็ได้นะชาโค เป็น damage อะ
เออ ให้ชาโคดีกว่า เพราะมัน damage หนักเลยนี่
มันเป็นitem เบียร์ซอสผสมกับ เลือดอะ
เลือด ก็โอเค ไม่แย่ ใช้คำว่าก็โอเค ผสมสักตัวเหอะ ขอร้อง เออ จะได้เหลือที่ว่าง เออ ต้องอย่างนี้ครับ เออ ต้องอย่างนี้ครับ เออ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ของที่เราอยู่ต้องผสมแล้วอะ ว่าแต่ให้ตัวไหนดี ให้ชาโคเหรอ
อืม ชาโคเลยถ้าสามอ่ะ
หรือ
พยายามยัดตัวเด็ดๆแล้วมันก็วางเรียงกันอะ
สรุปให้ใครดี
อันไหนอ่ะ
ของเนี่ย ดาบเลือดเนี่ย
มึงก็ยัดไปแล้วไม่เหรอ
ไม่ดาบเลือดดาบเลือด
อืม
ดาบเลือด เอ้ยไม่ใช่ธนูเลือด
ธนูเลือดนี่คือ
ได้เป็นในนั้นน่ะ เป็นตายแล้วจะกลายเป็นลูกกระเบะ
อ๋อเออให้ชาโคไปเพราะชาโคตายแล้ว
หรือว่า รอลุ้นตอนนี้ดาบรวม
เออรอก็ได้
รอเนาะ
อืม รีบเสี่ยงไว้
อืม
ถ้ามึงจะใส่ไอ item นั้นอะมันต้องใส่ตัวเวลสูงๆเลยมันจะได้ตัวใหญ่
อืม
โอ้ย
ละลายเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอวะ
ได้ที่ไหนล่ะอุ้ย ไม่รอด ไม่อยู่ถึงดาบอ่ะ
ที่สี่วะ
สี่เศร้าใจ